ตอนที่หนึ่ง เสียงเล่าจากยายคำ เสียงยายคำเฒ่าดังขึ้น ท่ามกลางเสียงจักจั่นเรไรยามเย็น
หลานเฮ้ย อยู่ไหนมานั่งใกล้ๆยายนี่ ยายจะเล่านิทานให้ฟัง
ยายคำค่อยๆตักน้ำในขันรดน้ำต้นไม้ กลิ่นดินชื้นๆลอยโชยมา เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นยายยังสาวยังอ้อๆเหมือนหลานนั่นแหละ
หมู่บ้านเฮาในแต่ก่อนมันบ่ได้เป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นทุ่งนา มองพอเข้าไปนี่จะสุดทุกของลูกตา คนก็อยู่บกี่หลังคาเฮือน ทุกคนนี่รู้จักกันหมด
ยายคำนั่งลงบนแคร่ไม้ไผ่ สายตามองเหม่อไปไกล ราวกับเห็นภาพในอดีตซ้อนทับอยู่ตรงหน้า
เรื่องมันก็เริ่มจากคำสาบานคำสาบานของผู้ชายคนหนึ่งที่ฮักแม่หญิงจนสุดหัวใจฮักจนยอมตายแต่ความฮักของเขาก็กลายเป็นเงาเงาที่คอยติดตามจนข้ามภพข้ามชาติ
เสียงยายคำเริ่มสั่นเครือ
ยายหันมากับจ๋าตั้งแต่รุ่นแม่ของหลานแม่แสง ลูกสาวคนโตของยายเสียสละทุกอย่างเพื่อครอบครัวแล้วก็มาถึงรุ่นนางน้อยสาวงามประจำหมู่บ้านที่ผูกติดกับชะตากรรมนั้น ฮ่า
ยายถอนหายใจยาว
และก็ยังมีคำอ่อนผู้ฮักนางน้อยจนยอมแลกด้วยชีวิตแต่โชคชะตาก็เล่นตลกพะเนียง ชายหนุ่มจากต่างถิ่นมาเป็นคู่ครอง ทุกอย่างมันพัวพันกันไปหมดเหมือนเถาวัลย์ที่เกี่ยวกันจนแกะบ่ออก
ยายคำหันกลับมามองหน้าหลานสาว แววตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูและความห่วงใย
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันวนเวียนกลับมาจนถึงรุ่นของแสงเดือนลูกสาวของนางน้อยท่ามกลางคำสาปแช่งนั้น
เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านทุ่งนา ราวกับเสียงกระซิบจากอดีต
จำไว้นะหลานบางทีความฮักที่มันมากเกินไปก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีความสุขเสมอไปอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ที่ที่ยาวนานจนบ่มีวันสิ้นสุด
ยายคำนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ
นี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวถ้ารู้ว่าคำสาบานนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนและชะตากรรมของแต่ละคนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป
ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ อย่ามาฟังเรื่องเล่าจากยายคำกันต่อในตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า